ถ้าที่เอาไว้สูงก็ต่ำก็มี ท่านธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆท่านมาที่สร้างที่สอนเด้อที่เจิมรถให้ได้ ที่เจิมรถคันนี้ให้ ที่เจิมรถคันนี้นะ ขับติดไฟขึ้นแล้วเตรียมตัวที่ออกให้แล้วนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจิมรถคันนี้ ยาประมาทว่าสั่นหรอก ยาสุดแข่งทั้งพึ่งหายขับรถแข่งทั้งปลอดภัยเมื่อวายได้มันจะปลอดภัยกับไปทั้งกูว่าสั่น อันนั้นแหละเป็นเป็นวิชาเจิมรถ อ๋อสั่นว่า แข่งทั้งพึ่งหายแต่ว่าได้หรอกเพ่งว่าไปเดียว พุทโธธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโมสังโฆเอ้าท่านจะอธิบายเองให้ฟังเองท่าน หมอหนึ่งนั่นขับรถอยู่ อุดรสิบสองปีว่าสั่น เมื่อเป็นยังจักเถื่อสั่นทั้งโมพันธุ์สั่นจำรอดอันนั้นจำรอดนี่อยู่เท่านั้นจะปั๊บอยู่ว่าสั่น ผูกข้อ รถ สับลาบอยู่ว่านั้นนึงมัดเตงเหงอยู่หุ่นที่กรมตำรวจผมว่าสั่น เขาคนไหนว่าเขากรมตำรวจจะเถื่อได้ว่าสั่น คนไหนขับรถไป ว่าจะขับรถถึงทั้ง ติดไฟสีง่ายรถไปแล้วเนี่ยคุณถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่กลมกลืนกันโลดด้วยกัน พร้อมกับมือ พร้อมกับขา ตาก็ไหว้พ่อตาได้หลวงปู่ว่าสั่น เขามาทีโกงว่าผีกับผีเอาว่าสั่น วางสั่น หมูกับ สำคัญในหลวงปู่ว่าสั่น เพราะเสียงรถธรรมดาบ่หรือ เสียงรถเสียก็ต้องหูจักว่าสั่น กินก็ต้องเก่งว่าสั่น กินไฟไหม้รถธรรมดาหรือไฟไหม้รถอีหลี ก็ต้องหูจักว่าสั่น มันทาง มันโค้ง ก็ว่าไปไหว้ได้หลวงปู่ว่าสั่นไปไหว้ก็ได้ว่าสั่น แต่ว่าทั้งนี้มันโค้งทั้งนี้เข้าไปทั้งนี้มันก็แพ้ตีนทั้งซ้ายว่าสั่น โค้งทั้งขวาแพ้ตีนทั้งซ้ายโค้งทั้งซ้ายแพ้ตีนตีนทั้งขวาว่าสั่น มาว่า เข้าไปไหว้ว่าได้ฮักจูจ้าหาแรงก็พัดอื่นมาแล้ว เฮ้ยเลยสั่น เข้าไปฮักมาแฮกมันว่าสั่น ว่าเราว่าจริง เรียบเรื่องจัด ผู้ยาวผู้ยิ่งดักอัน อันปากแดงๆมาใกล้ๆเอวเกี้ยวๆดังโด่งมันสั่น คิ้วดำๆคิ้วกองมาสั่น ดังคมมาสั่น มันอยู่ใกล้ๆว่าสั่นเขาน้อยก็มาสร้างที่นี่ใจว่าจะพัดไปเขาได้ว่าสั่น ผู้ละคนเอ็นไปแค่เขาว่าสั่นว่าจักว่าตายว่าสั่น หาอุบายพวกหันพวกนี้อยากไปจับเขาว่าสั่น เขาหน่อยว่าเฮ็ดว่าสั่น มันจิบหายว่าสั่น รถเขาหน่อยว่าเป็นยังว่าสั่นรถเขาหน่อยว่ารถจังไรเนี่ยว่าสั่น แค่ไหนผู้ละผู้ละคนน่ะ ถ้ามันขึ้นรถมันกับผ้าห่อว่าว่าสั่นมันมักว่าว่าสั่นว่าจักความขึ้นความลงเฮาว่าจักจะ ชนะจะขับจะยังว่าสั่นเลย เฮากับมิแต่ขับทักเอาซื่อๆเฮาจะลืมตีลืมมือเฮาว่าสั่นว่าไม่ไปสนใจของเขาเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องไหนก็ยาวหัวมันเลย ไม่สนใจเรื่องเขาไปสนใจเรื่องเขาบ่ได้เผลอหดว่าสั่นว่า เขาเป็นทางเอกเขาเป็นทางโทษว่าสั่น หรือทางจัตวาว่าสั่น ที่ด้านผ่านเข้าไปต้องระวังว่าเป็นตะวิดกับว่าไปเด้เข้าไปส้นกับเขาหันว่ากับ ขันเข้ามาส้นกับพิษเขาว่า ธรรมดานั่น ตำรวจมันบอกว่าได้เด้หลวงปู่เพิ่นเงินทางไหนร้ายมันก็ไปทางนั้นนี้ปากกามันพลิกได้เด้หลวงปู่ คนน้อย ย่อมันเขาแพ้ว่าสั่นยาหัวมันนะเราไปอ้างเลยเอารถเขาหน่อยเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งกับ คนเขาขอขึ้นรถก็สั่น เขานุ่งกางเกงไม่แพ้ดีนี่เกียรติไม่ยศ บ่เฮ็ดนาบุญมุอยู่อยู่แล้วปิดเลยต้องยิ้มให้เขาว่า ขั้นหลังครับขั้นหลังครับขั้นหลังครับ ดวนร้ายหรือคนเต็มแล้วของสั่งที่เขาเขาบอกว่าสั่น หรือไม่น่าดวนยิ้มให้เขาว่าสั่นมันจังมาเป็นอันตรายเลย จิกยิกโกจิกเกมาขึ้นว่าสั่น เวลามันลงรถมันว่าหายเงินนะสั่นมันขี่โกงมาหอนหันกับมาหอนบ่หันล่ะหารถเขาอะไรก็ว่าให้ขึ้นว่าสั่นเบิ้งว่าสั่น โอ้ยดวนร้ายครับว่าว่าสั่นสั่นสิกูบอกเขาฟังครับไปแคบเห็นผืนมันแล้วชื่อหนามันได้แล้วมันบ่ให้เงินว่าสั่น อันนี้ ไปทางไกลว่าสั่น ไปทางไกลเข้ามันขึ้น หรือเวลาว่างๆตู่ไปผู้เดียวเลย เพราะขึ้นก็ว่าให้ขึ้น เพราะว่าเราดวนร้ายครับอย่างนั้นสิว่าบางที่มันขึ้นมามันบางที่เขาบังคับห้องเขาไปทางอื่นกันที่แปลกแล้วก็ไม่ให้ขึ้นได้ว่าสั่น ว่ามันจะให้ขึ้นทั่วไปได้ว่ารถเป่าว่าสั่นรถเป่าก็ไม่ให้ขึ้นได้ว่าสั่น ขอความสวัสดีจงมีแก่เรา ถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ว่าสงสัยว่าศาสนาอื่นที่มี คำสอนเลือนพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไป มันสงสัยว่าศาสนาอื่นลัทธิอื่นนั่นตลาดกับพระพุทธศาสนา การโลกพระพุทธศาสนามันก็บ่แน่นอนนะ มันก็ ผู้อังงางอังงางอังงางเลย มันไม่ได้สงสัยว่าคำสอนใดๆในไตรโลกธาตุสิ่งนี้คำสอนพระพุทธเจ้าไปเลยเดียวเนี่ย มันจังล่มสนิทเด้ บอกว่าท่านว่า
เพิ่นเชื่อก็เชื่อแต่พระพุทธศาสนาเฮาอยู่
เออ
ไปไสก็บ่ ศาสนาคริสต์ศาสนาเก้าศาสนา บ้านไปบ้านหาดูบ่ได้ ไป
โอ้สั่ง จะเริ่มขึ้นร้ายจะเริ่มขึ้นร้ายบุญบวกบุญบาปบวกบาปให้บาปเข้าไปบวกบาปให้บุญเข้าไปบวกบุญ พระอรหันต์อยู่เหนือบุญเหนือบาปแม่นอยู่ บุญเพิ่นกระสร้างพ่อแล้วบาปเพิ่นกระละพ่อแล้วเพิ่นก็เลยเข้าสู่พระนิพพานนี่แหละ โอ้สั่นอรรถว่า พระอรหันต์อยู่เหนือบุญเหนือบาปแม่นอยู่ เฮาบุญก็ยังบ่ทันพ่อบาปก็ยังบ่ทันพ่อบุญก็ยังสร้างบ่ทันพ่อ บาปก็ยังละบ่ทันพ่อเออพิษตัวเป็นพระอรหันต์ตัวกินขนมเขาว่าเป็นเจ้า เงี้ยมั้งครับ พูดพูดถึงพระโสดาบันมีศีลหาบริบูรณ์เด้อ เมื่อเสียดายอยากล่วงละเมิดศีลหา เมื่อเสียดายอยากถือศาสนาอื่นนอกจากพระพุทธศาสนาไปแล้ว เมื่อเสียดายอยากขอเรื่องขอไพ่ผู้ใดเครียดอยู่เขามาเหตุกระดาจ้างเมื่อขอเรื่องขอไพ่ เมื่อเสียดายอยากล่วงละเมิดศีลหาเมื่อเสียดายอยากเล่นอบายมุขทุกประเภท วัดป่าต้นไทร ถือเลิกดีงามดีแต่ว่ามีนะพระโสดาบันเมื่อเสียดายอยากถือ เพราะมันบ่เป็นแกนสาร เมื่อเสียดายอยากล่วงละเมิดศีลหา บ่ได้ถือว่าศีลหาเป็นเรื่องเป็นไพ่บ่ได้ถือว่าศีลหานั่น เป็นพวกเป็นน้ำที่ผ้าอึดให้อยากตาย ผู้ใดว่าไม่มีศีลหาแล้วผู้นั้นสิอึดสิอยากตายคนว่าสั่น แต่พระพุทธเจ้ามาสอนให้คนรักษาศีลหาอึดอยากตายพระพุทธเจ้าก็งูคนที่ทั้งโง่ เพียงศีลหาท่านเอาคำนี้ไม่บริบูรณ์ในโลก ลบลาขาพันกันสิมาจากพระกูได้สั่นบ่มี
ขณะแต่ว่าขณะปฏิบัติศีลห้าประจำ
เออนั่นแหละ
แต่พศสิบสองเนี่ย
พอสออะไรก็
พศสิบสองสบายเลย
อืม เป็นสุปฏิปันโนล่ะเจ้า ตายค่ำคืนเมื่อไรก็ไปสุคติพอแล้ว เขาจะไปเฮ็ดบุญหาเขาบ่ไปหยังได้เอาเดี๋ยวนี้ เขาไม่อยากอายบ้านเพิ่นเขาบ่เฮ็ดบุญหากระซ้างได้ตายเนี่ย เขาบอกว่าสั่นมันเขาศพเจ้าของหล่ะ สุปฏิปันโนล่ะฮัน อย่าไปเสียเลิกดีย่ำดี เจ็บป่วยมากเอายามากิน หายก็หายว่าตายว่าหายก็ตายข้าพุทโธอ่ะ อืมนี่ก็อืม อย่าไปถือว่าพีษตัวนั้นมาเฮ็ดพีษตัวนี้มาทำ อย่าไปถือว่าเลิกดีย่ำดีย่ำได้ก็ดีหมดน่ะ ถ้าว่าย่ำว่าดีว่าสั่นกัน พวกเป็นเศรษฐีกับมาทุกสกอนที่เสมอได้ย่ำดียังเดือนขึ้นไปตำแหน่งเศรษฐีที่สุด พระพุทธเจ้ามือได้มือว่าดีเรียกว่าเป็นพุทธส้นที่เสมอได้ดียังเป็นเป็นพระพุทธเจ้าที่สุด พระอรหันต์มนพระโสดาบันมน อันนี้มันเลิกมันถือศาสนาพราหมณ์ถ้าบ่ถือเลยเฮา บวชเพื่อพ้นทุกข์นะปัจ ในวัฏฏะสงสารเพื่อในปัจจุบันในศาสตร์เลยในศาสตร์ เมื่อได้บวชพ่อเป็นนิสัย
อัน อันหนึ่งเป็นว่าสิเรียนหลวงปู่ เข้าเรียนเบอร์บ่ได้
เอาบ่ได้อีกละมันขัดของต่ออันนั้นบ่ได้ ขัดของต่อสินหาบ่ถือกัน
อันหลวงปู่ก็โดยสิเลี้ยงให้หลวงปู่ ขน่อยเข้าบ่ได้เพราะว่าขน่อยได้เรียนถามหลวงปู่ที่มลธรรม หลวงปู่แม่ที่มลธรรมบ่ขน่อยหลวงปู่ไปทอดกฐินหนองคายปีนั้น ได้เรียนถามเพิ่นว่า
แล้วสั่นมันก็บ่ถึงว่าโสดาบันแล้ว โหจะไปเรื่อยๆยุ่งสั่น
ข้าอยู่ขอเดียวนี่ล่ะหลวงปู่ขน่อยเข้าบ่ได้ขน่อยเรียนหลวง
ว้า วต้องเศร้าต้องเศร้าต้องเศร้า ต้องเศร้าต้องเศร้า
อันอันก็ขน่อยสิบ่เข้าบ่ได้เนี่ยขน่อยเรียนหลวงปู่ที่มลธรรมเพิ่นว่าผิดศีลบ่ขน่อยว่าสิเรียนหลวงปู่ที่มลธรรมเด้อขน่อยไปทอดกฐินปีนั้นเพิ่นว่าบ่ผิดเพิ่นว่าจังซี่
มันก็ว่าผิดแล้วพอมันแล้วทำแต่งเอาคือหัวข้างหัวไทยดิ
เพิ่นเพิ่นว่าผู้ค้าขายเพิ่นว่าจังซี่ล่ะขน่อยเพิ่นว่า
อืม อืม
เฮาบ่ได้ไปลักลอบเอาของเขามาเป็นของตัว
อืมอืมอืม
คือค้าขาย
อืม อืม
เฮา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 ซื้อไปเฮาได้เฮาก็จังค่อย
อืมอืม เอาเล่าหัวจักแล้วให้หัวจักแล้วหัวจักหัวใจ
ว่าจังซี่ล่ะขน่อยเพิ่นว่า
พี่มุ่นละถ้ำหมดเนี่ยคือพ่อพี่มุ่นละถ้ำอยู่ยึดใจอยู่สันไหนเฮาหัวจักปานนั่งเดียวนี่
เรื่องละ
หูตัวส้นคนหนาตัวหันหัวจักบ่คันที่ว่าของฉัน
แล้วก็ขน่อยสอนให้หลวงปู่ฟัง
อืม
คันเฮาบ่ถือเฮาก็บ่ได้ไปเอาของเขามาเพิ่นว่าอยู่ซั่น
อ่าก็มีอันอยู่
เฮาก็แล้วไปซั่น
ก็มีอันอยู่ฮะเนี่ย
คือค้าขายหลวง
คำสอนอันเดี๋ยวเดี๋ยว มิจฉาวนิชาคือการค้าขายไม่ชอบทำห้าอย่างนี่นั่นไผเป็นผู้สอนออกมาอบายมุขทุกประเภทนั่นไผผู้สอนกับพระเจ้าเขาสอนนั่น พระเจ้าเขาสอนอบายมุขทุกประเภทดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูกันเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรไม่เป็นภูมิพระโสดาบันเนอะพระพุทธเจ้า นั่นนั่น พี่พ้นเราทำเราก็บ่เฮียนบ่สันเราลืมก็บอกที่นี้ปฏิบัติอย่าง
นั่นเพิ่นว่าจังซั่นเพิ่น
นั่น อุ้ยว่าแต่ ไปยากเถอะ เขาบอกว่าสอนห้องกับห้องกับบ่ลงปฏิกันบวชจนพระล้านคู่งอนกระซานขยังมีอุบายเล่นเล่นเล่นพาเล่นบ้านเล่นเบื่อแล้วเขาอยู่เฮาหรอว่าหัวยังสั่นตะบ่ล้นแล้วเฮาจังมันเป็นยังไงวะ
นี่แหละเพิ่นได้เศร้าบ่ได้หลวงปู่
หัว บ่ได้ครับมันต้องเศร้าอันนี้ยังบ่ทันแม่นพระโสดาบันกันว่าเศร้าอันนี้เศร้าอันนี้มันจังสิแม่น
คันได้มาเพิ่นจะได้เฮ็ดบุญกันแน่นี่ล่ะ
หัวเนาะ ไปได้เฮ็ดบุญเอาเงินเลยเงินพาไปเฮ็ดบุญ
มันมามากก็ว่าโอ้ยเฮ็ดบุญให้ล่ะก็น่ะ มันบ่มีทางใดทางอื่นอยู่
บ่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 แม่นบ่แม่นบ่แม่น
นี่เราก็เลยกราบหลวงปู่ซื่อๆเราอยู่
บ่แม่นบ่แม่น เออบ่ถือว่าถือว่าถือว่าถือพิษพิษอันนี้
ซื่อๆนี่ล่ะก็เลย
พิษพิษอันนี้ นะ
เราเฮ็ดอะไรก็เลยเข้าบ่ได้ก็เลยฮอนฮอนแฮงแฮงอยู่ฮอดมือว่านี่นะ
นะ บ่ได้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 
นี่เราเราเพิ่มชื่อให้หลวงปู่ฟัง
บ่ถือว่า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 ได้บ่ได้
เมื่อล่ะว่าความฝันของกูไปเลยไง
ฮะ
กันกันห้าได้มาที่ กันโอ้ยอย่าไปสั่งซื้อของนั่นอย่าไปสั่งก็ได้ลูกชายของมาให้หลวงปู่
เอ อ ตามแต่พระภาพเพชรเองกับว่าอ่อนพวกเรา สมมติคำว่าที่พวกไปได้เปิ้ง
เป็นที่ท่านบ่
นี่ผู้เอาเงินค่าเรียกว่าให้มือเต็มพระภาพเพชรเองพวกเราก็บ่เอาเลยอย่างนี้ ถ้ามันบอกเงินค่าเรียกกับผู้เอา อันนี้ผู้บอกเงินค่าเรียกก็จะเอาเนี่ยถ้ามันเงินค่าเรียกที่เอาเพื่ออย่างนี้
เขาบอกว่าค่าเลขนี่หลวงปู่
เออ
มันบ่บอกเลย เป็นเรื่องกันเขาบอกว่านั่นคือเลขได้เขาก็ผัดบ่ว่าได้หลวงปู่
เออก็บอกว่า
มันเป็นเรื่องสั้นเท่าไหร่
เออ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 
นั่งเสียหลวงปู่ให้มันซื้อศูนย์มันซื้อศูนย์มัน
บ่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  บ่บ่มิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิบ่ลงน้ำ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 เมื่อไตโลกธาตุนี่สิเรียนเลข สิยินดีในเลขเข้ากับบ่ลงน้ำ อ๋อก็เพราะว่าแต่มั่วตัวแล้วเมื่อไตโลกธาตุเนี่ย ว่าเลขว่าพระว่าวัดว่าเบิดเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ว่าเป็นผู้ของพระโสดาบันเมื่อไตโลกธาตุเนี่ยว่าเทศเข้ากับบ่ลงเอาถือว่าอย่างไรสั่งคุณละถือว่าเอาสั่นว่า
การอันอื่นเท่าไหร่ละได้ ละบ่ได้เอาเสียนี่แหละ
เออได้ได้ได้
นั่นน่ะถ้าเรามีใจคือฮอน
อืม
ฮอนฮอนอยู่ในนั้นคือจะมาเป็นจังได
มันไม่เป็นสั้นดอก ก็เพราะว่าเสื้อพระพุทธเจ้าว่าพ่อ ตอนเสื้อพระพุทธเจ้าพ่อแล้วมันเฮ็ดจังไหน เออมันคิดมันล่งถึง หันแล้วล่งถึง โลกุตระแล้วว่าเสียว่าเสียดายละ มันแต่ข้างชิบหายตรงๆเลยอบายมุข แปลว่าชิบหายคืองานศึกษาพระพุทธเจ้าใส่คือ อบายมุขทุกประเภท เดิมน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูกันเล่นเรียนการพนันพบคนชั่วเป็นมีเกียรติขานทำงาน ในทางที่ชอบอันโมนี้อบายมุขวัดเนี่ย โมมีในภูมิของพระโสดาบันโมมี นะ
บ่
ภูมิของสุจิปันโนโมมี
กินอะไรก็บ่เล่นการพนันอย่างอื่นแค่ไปซื้อเบอร์นี่ก็
อันนี้คือการพนันคือกันแหละรัฐบาลเรียนรัฐบาลก็บ่ถึงอันพระโสดาบันคือกันแหละ ทางว่ารัฐบาลพระเรียนก็สร้างทำไมวัดรัฐบาลพระกินขี่พระกินได้สูงเลย หัวของท่านว่า แต่รัฐบาล
อยู่อันเดียวนี่แหละว่าในหลวงปู่คะบ่ได้อยู่
บ่บ่ถือบ่ถือ
คือต่อว่าจะตัวสิได้อยู่บ่เท่า
ความเห็นผิดแบบนี้สาธิตความเชื่อพระพุทธเจ้าบ่พอ
หลวงปู่ฟังค่ะ
อืม บ่ถือบ่ถือ พระคือกันสิบวชร้อยพรรษากระสร้างเขายังเล่นเล่นเล่นพระเล่นบ้าเล่นโดยยังฝันยังสั่นโยมฝันยังสี่โยมอยู่เลย ห่วยยังสั่นระบ่โลดแล้วเขาห่วยภาวนาอยู่สั่นนั่นตัวสั่นโลดมือเดียวเขา เขาไม่ได้นั่งสมาธิยากเขาหูจักโลดหูจักพุ่มจิตโลด อันพระเจ้าพระสงฆ์นี่เลยก็บอกว่าที่ญาติโยมญาติโยมมันยังไกลอยู่ อันพระเจ้าพระสงฆ์นั่นฝันยังสั่นตัวโยมนั่นฝันยังสี่ตัวคือสิมันตัวนั่นคือสิมันตัวนี้อย่างสั่นสี่ บิณฑบาตเฮาก็บ่นำก้นพวกนั้นเฮานำเที่ยวเดียวเท่านั้นเฮาออกนี้โลด มันเป็นมันเป็นอย่างมุทิฏฐิเฮาเก่งแท้บ่เนี่ย เฮาเอาบ่นี่เป็นเครื่องตัดสินสมมุติเนี่ยเครื่องตัดสินครูบาอาจารย์และหมู่เพื่อนและญาติโยม ถ้าผู้ใดยังเล่นเรียกเล่นผาเล่นวัดเล่นเบอร์ยังยินดีในทั้งโกงทั้งอ้อมทั้งไกลทั้งไกลเยอะดอกห้วย พุทโธประกับพุทโธได้ปากพุทโธเรียกพุทโธผาพุทโธวัดพุทโธเบอร์แล้วบ่พุทโธพอในพานถือว่าจังไหน
พอเดียวเนี่ยก็เลยตัดก็ได้
มันต้องทิม มันต้องทิม รู้แล้วจะตาผ้าโลมันจะเป็นเปโตเปตเน่าแน่หรอคนว่า
คิดก็วิ่ง
คือต่อวันนี้นะ ได้เอา สมมติว่าที่ถามฮะเนี่ย ซื้อปักตูละบาท อ๋อปักตูละบาทก็ขาดทุนเก้าเก้าทุกเก้าปักตูเอา ก็ได้บาทเดียวเท่านั้นเอา ซื้อ ซื้อสองปักตูละสองบาทเอาขาดทุนบวกเข้าไปอีกเอา ซื้อสามบาทก็สามไปคูณอีกเอา สามคูณเก้าสิบเก้าเอา ซื้อสิบบาทเอาสิบไปคูณเก้าสิบเก้าองค์โลกลบทุนวันเหรอ นั่น ถึงจะขี้กับคู่ขี้กับคู่คุ้มกันยกกันยังประทัดแล้วเสียหายอันนี้คือว่า โอ้ย สร้างว่าตั้งร้อยพักตูพันพักตู เฮ็ดอย่างไรไม่สิท่าน คำว่า ตามพระนั่นว่ามีอะไรคำสอนพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เป็น ลงบ่าลงบ่าลงนครนแค้นมุ่นเนี่ย ว่ามีอะไรคำสอนพระพุทธศาสนาของมัน
หลายที่จะเป็น
ว่าถือว่าถือว่าถือ ว่าถือด่าเอาบ่ายมุกเนี่ยในหันหลายประโทษนี่อ่านไปแล้วพอแล้ว
นั่นแหละ
ว่าว่าถือว่าถือว่าถือแยกแยกพากันไป ฮะเนี่ยหมอหนึ่งอยู่นี่ อยู่โรงสีนี่
ใจ
หมอสมัยนี่จักบ่ สมัยโรงสีอัน ร้อยเอ็ดเนี่ย
ค่ะ
สมัยโรงสีร้อยเอ็ดเนี่ย มาหาเฮาที่มาหาผู้ขาที่แรก ที่ห้าปีนี่แหละ
หมดสมัย
เออที่สมัย
มีแพ้แบงเลยกับปีเลยเอ็ด
เออ อยู่ละเอียด เราเศร้าแล้วเรียกเราเราเศร้าหลายหลายปีแล้ว มีเงินพอใช้รายเดือนนี้ว่าเศร้าเราว่าได้เรียน แล้วพัดมาหาหลวงปู่มีเงินพอใช้แล้วบ่ได้เรียนเรียกเลยครับ หลวงปู่ให้ให้แล้วครับ มึงผู้ใดบอกเข้าพักแม่คุณหลวงปู่สักคนเนี่ย เศร้าเรามีเงินพอใช้รายเดือนนี้เขาที่ว่าอย่างไรก็สร้าง ไปวันพระเรียนเรียกเขาน่ะก็จะไปไว้อย่าง เขาดูถูกยื่นท่าว่า โอ้ หัวใจคะแนนแล้วก็บุ๊บสั้นแล้วบาทเนี่ย มามาเล่นอบายมุข ว่าแม่แนวหิบเศร้าหิบเศร้าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เออบ่ได้บ่ได้บ่ได้ชิบหายชิบหาย ชิบหายไว้วอดหมดคนเที่ยงคนซ่านชิบหายไว้วอดหมดคนเที่ยงคนซ่านบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ยืน
กราบลาหลวงปู่เพิ่นหลวงปู่
เออไป สุด
ว่าละหลวงปู่
อืมไปบ่ได้บ่ได้ชิบหายพักกันไปเฮ็ด บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ส่งเสริมบ่ส่งเสริมบ่อนุโมทนา มิตรดีสายดีตอนนี้นี้ก็ส่งเสริม
ปู่บ่มียำมันยำแมงไอ้นั่น
บ่
บ่มีติครับ
นี่แหละน้ำมนต์นี่ละบอกนึงเนี่ยบอกว่าเฮ็ดนี่แหละมหาน้ำมนต์ล่ะ
บ่น้ำมันพร้อมซื่อๆเนี่ยนะ
บ่ผมได้มันก็บ่มันก็บ่ดีดอกอันน้ำมนต์น่ะ ของเขามันก็ไม่ อืมอันนั้นมันไสยศาสตร์อ่ะ
ดอกไม้ก็ได้หกแล้ว
เข้าถึง สร้างชานั่งแปลว่ามันเพ่งอยู่ อันนั้นมันสว่างไปมันเป็นอุปจาระอุปจารฌานก็ว่าอุปจารภาวนาก็ว่าอุปจารสมาธิก็ว่าภวังคจรณะก็ว่า อุปจารสมาธิก็ว่าอุปจารฌานก็ว่า ฌานังแปลว่าเพ่งอยู่ สมาธิแปลว่าตั้งมั่นอยู่ในนิมิต
แต่ว่าคันคันว่าฝันนั่นถือเบิดเป็นสนะมันจะแม่นโลดเป็นสนะ
อืม อืม ร่วมในพุทโธ
ค่ะช่วงคือโทษ
อืม อืมแล้วมันเนาะ ถ้านั้นมันมันโหลดมันผลแต่คืออย่างนี้ตัวให้นักเสียมัน เดินบินบินบนในอากาศบนตัวหอเหินเดินอากาศตัวของตัวให้นักเสีย ปรากฏนะ
อืม
เมื่อกำลังก็ถอนออกมาคือกัน เขาจะเขาถอนออกมาถ้ามันหมดกำลังเขาถอนออกมาเขาก็นอนลงใส่อนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ ค่ะ
ทำปันนี่บุญกุศลสั้นนี่ยังอยู่แต่อำนาจอนิจจังน้องเขาก็บอกสั่ง
อืม
อืม
ที่เราจะได้อยู่ของเรื่องนี้
อืม บุญกุศลสั้นนี่ยังอยู่อำนาจอนิจจังยังเกิดนี่ดับนี่ให้ข้าเห็นไม่ว่าสั่ง
ค่ะ
อันนี้ยังโมเมนต์พระนิพพานก็สั่งแล้ว
อ๋อยังยังบ่ได้ได้อยู่
บ่ยังบ่ทันงานพระนิพพาน
ค่ะ
พระนิพพานมันบ่ได้เพิ่มน้ำยังดอก นิมิตมันก็จริงอยู่พอนิมิตนิมิตก็จริงอยู่พอนิมิต อะไรก็จริงอยู่พออันนั้นนะไม่ใช่พระนิพพานที่คือพระจิโมก
แต่ว่าบางมันจะเป็นบางส่วนสามคืนติดติดกันเลยนะ
อืมเป็นมิยามันมันเป็นขนาดมันไม่ทำเหมือนเครื่องอยู่ ทำก็ไม่ทำเหมือนเครื่องอยู่ถ้าไม่ทำเป็นเครื่องอยู่ถ้าอย่างนั้นมันมีทำเป็นเครื่องอยู่บริกรรมก็แปลว่ากำกับอยู่
ค่ะ
บริกรรมก็แปลว่ากำกับอยู่ พูดภาษาภาคอีสานฟังออกไหม
ออก
เพราะเขาอยู่นานแล้ว
อยู่สี่เรื่อง
เราจะถามบอกเลย
เออ
เก้าผมอยู่ที่วัดโบราณนี่
ไปคุณเราไปถามเนี่ยมันบ่มีเวลาเดี๋ยวมา
เออ
ไปถามทุกคนเนี่ยเห็นเพิ่นแล้วเนาะ
อืม มันจะเสียถามถ้ามันจะมาเสียเวลามาก
ค่ะ
แต่มันกลุ่มค่า
ค่ะ
กลุ่มค่าน้ำมันได้ระบอกกลุ่มค่าปีนขึ้นผู้ได้ระบอก
ได้กำไรคุณ
อืม
ได้หลายคุณ เมื่อยสร้างมันมัน ถือถือได้กำไรหลายอยู่
ความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง ความยินดีในธรรม ความศึกษาในธรรมชนะความศึกษาทั้งปวง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ ให้อันไหนเป็นธรรมกับพระทองให้ท่านเป็นธรรมให้อะไรเป็นทานก็ไม่เท่าให้ธรรมเป็นทานให้ธรรมเป็นทานชนะทานทั้งปวง ธรรมสากัจฉาเอตมังคณมุตตมัง การเรียนธรรมสากัจฉา การสนทนาธรรมะกันตามกาลตามเวลา เป็นมงคลอันอุดมดีของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
มันมากเลยเนี่ย
ภาวนาแปลว่าทำให้เกิดให้มี ร่วมศีลร่วมสมาธิร่วมปัญญาลงในบนภาวนาเลย
ค่ะ
ภาวนาร่วมร่วมลงหัน มันจะเกิดมันจะดับไปกยามันมันจะเป็นแสงพระจิตสัมพระอาทิตย์เทวบุตรเทวดามากตามมัน มันทั้งมาเองมันทั้งเกิดเองมันทั้งดับเองเขาก็รู้ตามจริงเขาจะสืบไปเรื่องกรรมฐานเดิม
ค่ะ
กรรมฐานเดิมที่เขาตั้งไว้
ค่ะ
ถ้าเรื่องกรรมฐานเดิมนั้นมันเป็นม้าตาเหลืองไฟบนในเฮืองแลนไฟ
โอ้
อืมไม่ได้
ค่ะ
จะซื้อกรรมฐานเดิมอีหยังมากกับทางรู้ของพ่อของกรรมฐานเดิมรถ
ค่ะ
คือเหื่อลมมันแล้วบ่หันนี้จากเหื่อ
โอ้
คือเขาจะเหื่อนอยู่ซ่านนี่ยังมากกับยาไฟมากกับตามเขาก็อยู่เหื่อนอยู่ซ่านเท่าวี
ค่ะ
อืม เห็นคนว่าตนนี้จากเหื่อนมันมีความเป็นเอา
โอ้แม่นเนาะ
อันนี้คือกันเห็นนี่เห็นนิมิตว่าเราไปสอนนี่ก็กรรมฐานเดิมมันก็ว่าถือ
ค่ะ ค่ะ
กรรมฐานเดิมนั่นคืออาจารย์เดิม ฉันทะพอใจและใคร่ในกรรมฐานที่ตั้งไว้วิริยะเพียรมาประกอบในกรรมฐานที่ตั้งไว้ยึดตาเอาใจฝักใฝ่ในกรรมฐานที่ตั้งไว้ไม่วางสุระวิมังสามันติตองพิจารณาเหตุผลในกรรมฐานที่ตั้งไว้คุณสี่อย่างนี้มีบริบูรณ์แล้วอาจชักนำบุคคลให้ถึงสิ่งที่ต้องประสงค์ซึ่งใจใสทำมาบอกสี่คนพ่อแม่เนี่ยพวกเข้าใจนะมัน
ค่ะ มีหนังสือบ่ฮะ
รอนี่อยู่อันนั้นคือแตงหน่อยนี่อยู่
ค่ะหนังสือแต่งก็เอาไปอ่าน
อืม
อ่านแต่ของอาจารย์มหาบัว
อืม
แล้วก็ก็ประวัติของปู่มั่น
อืม แต่ว่าท้องเฮายังไม่ได้อ่าน
ย่างก็ไม่อ่านแน่ก็บ่แน่ที่
เออ อ่านประวัติท้องเฮาเนี่ยแค่ที่คักหลายแต่ว่ามันละเอียดละออเลยประวัติท้องเฮา
เอา คนเดียว ค่ะจะได้ละเอียดละยันจะไปใส่เบิ่งมันจะเป็นจังได
อ๋อ ละเอียดไปยัง อืมเอาเอามาซ่ามันตายตายไปที่กับตัวเทวดาก็ได้
โอ้
อืม
ว่าต้องให้
ว่าท่านแล้วจะสิไปตื่นจะไปติดเทวดาตายแล้วก็ไปเป็นเทวดาหันขึ้นมาตายอีกหันมาแล้วเป็นจังเชื่อ
โอ้แม่
อืม
ถ้าเห็นซื่อๆก็บ่ว่ากันค่ะ
นี่ว่าแล้วเห็นซื่อยินดีในพระนิพพานวันเดียว
ค่ะ
ยินดีในวันมาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายวันเดียวเห็นหยังมาสร้างบ่ได้เอาสอน
ค่ะบ่คันเห็นแล้วเราจะไปติดบ่แม่
เห็นมันก็บ่ เออบ่ให้ติด
โอ้
เห็นแล้วก็บ่ให้ติดติดจังไดมันเกิดขึ้นกับหันมันกระดักกับหันในเฮาเห็นแล้ว
ค่ะ
เออเฮาสิไปติดอยู่ไหน
โอ้
เอาร่วมให้มันร่วมเรื่องมันบ่เงิน
แสนนะเขียน
นี่
เขียนอะไรยังจะเขียน
ว่าแล้ว
ว่าแสนเก้าเขียน
นับยอดเงินนี่คือแต่นับบริจาคมากับเงินที่เฮาอันนั้นตรงกันบ่
เอานะ
เอาเอานับร่วมกันเบิ่งที่หมู่เฮาบริจาคว่าหันมันเท่าไหร่
เราเขียนแล้ว
เราเบื่อหน่าย จะเป็นอุบายให้เราเบื่อหน่ายในร่างกาย
คือลักษณะ ลักษณะนี้แล้วถ้าเราจะรู้อะไรได้แล้วเราหมายสามารถติดต่อข้างในได้
ฮะ
เพราะข้างในนี่เขาเขาติดต่อเราได้มันเป็นลักษณะกายพร้อม
อืม อืม
ถ้าผมรู้สึกขณะนี้มีร่างกายอยู่มีคนแล้วถ้าใครมีมีคนอยู่สองคนแต่กาย
อืม
หลวงปู่เทศได้เขียนเรื่องนี้กล่าวว่าอันนี้เป็นเป็นอาจารย์พิเศษว่า
อยากจังเรา
อืม
คือเรามีอันนี้ทางแทนแทนตาหูจมูกลิ้นผิวกายเรารู้สึก อย่างนั้นอย่าง
เอาไปเลย
หลวงปู่บอกว่าบอกให้พยายาม
ยาย
ไอ้สิ่งละให้ได้ ก็ข้าผมก็มาสามสี่เดือนแม้แต่ตอนหลังสุดมันก็เริ่มมีแต่จิตใจ แต่อย่างเดียวก็ยังรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ก็รู้สึกมีนะที่เป็นความเข้มข้น
อืม
ก็ว่าผมก็เลยยัง ไม่เลือก
กำหนดลมหายใจเข้าออก ถ้าเห็นทุกข์พร้อมกับลมหายใจเข้าออกต่อไปนี้
ลมหายใจตอนนี้คือการปฏิบัติอานาปานสติตอนนี้ลมหายใจไม่มีพอนั่งหลับตาลมหายใจ
หายไปเลย
หายหายไปแล้วพอเริ่มเริ่มนั่งสมาธิลมหายใจก็ไม่มีอานาปานสติยังทำ ข้าวผมก็ทำมา
เราเรายังแล้วอยู่
นั่นแหละถามจำนวน
มันละเอียด มันละเอียดมันหายไปเลย
มันมันไม่มันไม่มีมันไม่มี
มันไม่ปรากฏ
ไม่มีปรากฏ
มันเบาเลย
ขณะนี้ที่ข้าผมปฏิบัติอยู่แล้วก็สอนสอนพวกพระที่ยังเคยก็เรื่องการคือลักษณะการปฏิบัติของข้าผมที่ทำอยู่คือการนั่งสมาธิให้ที่เกิดถึงที่สุดแล้วก็ตัดแยกแยกกายกับจิตออกจากกัน
เออเออเออ
ขณะนี้ฝึกฝึกแยกกายกับจิต ให้แยกกายจิตแยกกาย
อืม
คือฝึกไปในเพ่งในตลอด
แล้วกายกับจิต ก็ถูกเหมือนกัน
เข้าอยู่ในตัวรู้อยู่
อืม
ที่ทำอยู่ ฝึกฝึกให้เร็วที่สุดหมายความว่าเราก็สามารถที่จะที่แรกอาจจะยี่สิบสามสิบปีหนักๆให้เรานึกจะแยกก็ได้นึกแยกกายแยกกาย ฝึกที่จะตัวรู้ พยายามที่ขณะนี้ที่สอนที่ทำอยู่คือให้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 จิตใจก็เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวฝึก หนึ่งเดียว
ผู้รู้
ถอนถอนอารมณ์แล้วก็ฝึกถอนถอนอารมณ์
ผู้รู้
สอนผู้ที่ถูกรู้
ผู้ผู้รู้ก็เป็นธรรมอันหนึ่งเนอะ
คืออยู่ที่ตัวรู้ขนาดนี้ฝึกอยู่ที่ตัวรู้
ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเนอะ ผู้รู้ก็เป็นแต่สักว่ารู้เนอะผู้เห็นเป็นแต่สักว่าเห็นเนอะ เออผู้รู้ไม่มีใครไปยึดถือเป็นเจ้าของผู้รู้ก็เป็นผู้รู้ว่าง ไม่มีอุปทานด้วย
ขนาด ขนาดนี้ก็โอกาสถ้าผมก็ฝึกอยู่ตรงนี้แม้แต่บุญญาโยมอยู่ที่ที่นี่ก็ฝึกนะ เคยอยู่ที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 ่วัดสำราญคือฝึกให้ญาติโยมนั่งสมาธิเร็วให้คิดถึงที่สุด คิดที่สุดแล้วก็ตัดด้วย อนัตตา
อืมอนัตตาน่ะเป็นแต่สักว่ารู้เป็นแต่สักว่าเห็นน่ะ
คือตัดคือตัดขันธ์ห้าแล้วทุกข์ก็ดับ
ทุกกระดับ
ทุกข์ก็ดับทุกข์ดับได้ก็หัดหัดทุกข์ดับ แล้วหัดหัดก็มีมีมีโยมโยมนั่น โยมทำสุขนั่นก็
อืม
ก็ก็ก้าวกับผมก็ฝึกมาก็ก็ได้เหมือนอย่างก้าวกับผมเหมือนกัน
อืม
ที่สามารถที่จะ คือคือถึงเข้าตัวรู้นั้นได้เหมือนกัน
ผู้รู้
ตอนนี้ก้าวกับผมก็ยังไม่ทราบว่าแนวแนวทางนี้ที่ทำอยู่จะผิดจะถูก
ถูกอยู่ถ้าไปยึดผู้รู้ว่าเป็นตนตนเป็นผู้รู้ก็มีอุปทานอีกเหมือนกัน
ถ้าถ้าไปยึดตัวรู้ก็ไม่ได้
ไม่ได้อีกเหมือนกัน ก็เป็นอวิชชาตัณหาอุปทานเหมือนกัน
เราต้องละละสิ่งรู้
เมื่อรู้เท่าแล้วมันละเองมัน
มันละตัวเอง
ถ้าถ้าไม่รู้เท่าจะสมมุติว่าละสักเพียงไรมันก็ละไม่ได้ถ้ารู้เท่ามันมันละเอง
แล้วก้าว
คล้ายๆกับเราลืมตาอย่างนี้ เราไม่ได้คุมมันหนีอันมืดมันไปเองมัน เมื่อเรารู้เท่าว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล
ก้าวกับผมพยายามจะอ่านหนังสือพระไตรปิฎกแล้วก็อ่านหรือครูบาอาจารย์ต่างๆหนังสือก็
ใช่ไหมน่าจะใช่ไหม ใช่ว่า
คงคง ก็ว่าถ้าถ้าผมก็นึกถึงหลักที่ว่านี่
ถ้าเราสำคัญว่าตัวรู้เป็นเราเราเป็นผู้รู้มันก็มีอุปทานอยู่เหมือนกันรู้ก็เป็นแต่สักว่ารู้ จิตก็เป็นแต่สักว่าจิตผู้รู้เป็นแต่สักว่ารู้สิ่งที่ให้รู้ก็คือนิมิตเนี่ย
คือคือรู้แค่รู้รู้ปล่อยวาง
สุดเพียงแค่รู้เท่านั้น
รู้แล้วก็ครับผมก็ยังคือรู้แล้วก็
ผู้รู้จะเกิดดับเป็นเหมือนกันเนอะเกิดดับอย่างละเอียดเนอะผู้รู้เนี่ย เกิดดับอย่างละเอียดเหมือนกัน ผู้รู้เป็นอนิจจังอันละเอียดเนอะเป็นภพอันละเอียดเนอะ
เป็นสิ่งที่มีอยู่ด้วย
ผู้รู้ก็เป็นภพอันละเอียดนะ
อันนี้มนต์
เป็นการมาพบรูปภพอรูปภพอันละเอียดเหมือนกันผู้รู้เนี่ย ผู้รู้ทำให้ผู้ไปยึดถือเป็นเจ้าของ มันก็เป็นอุปทานอยู่เหมือนกัน
แต่แต่สิ่งนี้ก็ยังไม่หมดไปนะ
อย่าง
มันก็เป็นถ้าของผมติดต่อกันติดต่อมันติดอยู่
ผู้รู้ก็เป็นแต่สักว่ารู้เป็นแต่สักว่ารู้เป็นแต่สักว่าเห็นอ่ะอ๋อ
แต่ที่มา
เขาน้อยก็เห็นเห็นที่จะไม่สอง
โยมจะขอขอพรอะไรจากท่านโยม
ก็นั่งอยู่เห็นทั้งขาง
โยมกราบขอโอกาส
มันเป็นอย่าง
หรือต้องการโยมให้ท่านให้พร
แสดงธรรมะแสดงขยายออกให้เห็น ธรรมะไอ้จิตของเราแสดงออกให้เห็น
เจตนา
ผมมาหามาก
เราก็ผู้เห็นเนี่ย ทุกทุกอุเบกขาก็รู้ตามเป็นจริงของทุกทุกอุเบกขาเนี่ย เกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแล้วแตกสลายทั้งนั้นแหละ
อันนี้มันบอกที่เห็นเป็นร่างเดียว เป็นร่างแค่ตายที่เป็นร่างของมันคือ
นั่นดีอยู่นะมันที่สอนนะฮะมันหาอุบายเข้าเบื่อนายโลก หาอุบายเข้าเบื่อนายเกิดแก่เจ็บตาย
เบื่อหรอก
อืม